ไม่อยากไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้อีกเพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้น เข้าใจ แค่อยากให้เธอเข้าใจ สักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเททุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าใด ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอ โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เดินทางออกไปหาวัน เจอใครสักคนที่ดีคน ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า โอ้ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่าน เธอทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลัง ลืมคนคนนี้จงไปเสียทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย
เอาช่วยกันร้องหน่อยนะคะ ได้
โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร ได้โปรดเดินไปจากฉัน ที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี ขอบคุณมาก
ซานิ V หกครับ อืมหืม อ่าฟังคอมเมนต์ก่อนนะครับ เชิญคุณเอกครับ
ครับ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฟังจากเสียงปรบมือเสียงโห่ร้องของคนในหอนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าคุณสุดยอดขนาดไหนนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะคืนนี้ พลังเสียงนี่คุณหายใจทางไหนเนี่ย แต่ก็เป็นห่วงหน่อยนะฮะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าร้องหลายๆเพลงนี่ถ้าอัดอย่างนี้ตลอดเนี่ยคงคงจะเหนื่อยมากนะฮะถ้าร้องหลายเพลงและอีกอย่างตะกี้นี่มีเหมือนหายใจไม่ทันใช่ไหมฮะ ก็นี้ก็ก็ก็เบาๆหน่อยก็ได้นะฮะเดี๋ยวคอจะแตกก่อนนะครับ ครับแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคุณปิ๊กครับ
คือผม ผมมองเห็น ทันทีว่าความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่นต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับ คือคือน้องซานินี่ เป็นมืออาชีพแล้วนะฮะตั้งแต่เข้าบ้านสัปดาห์แรกก็พัฒนาตัวขึ้นเป็นมืออาชีพได้เลยก็ตั้งใจทำแบบนี้ต่อๆไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณไก่ครับเชิญครับ
ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่นั่งฟังแล้วมีความสุขนะครับ ทุกคนเป็นนักร้องนะครับมีมีการใช้เสียงที่ดีโดยเฉพาะซานิวันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ มีนิดหนึ่งมีหนึ่งเอ่อเราอาจจะเจอเราอาจจะเจอโจทย์เพลงลักษณะนี้อีกคือว่ามันมีเรนจ์กว้างมากนะครับโน้ตต่ำเนี่ยเอ่อเราอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีก็คือว่าเราไม่ใช่เปลี่ยนคีย์นะเพราะสูงไปก็ไม่ไหวใช่ไหมครับเราก็อาจจะดัดโน้ตตัวเนี้ยเหมือนกับร้องเป็นลายประสานเดี๋ยวลองปรึกษาครูวอยซ์ดูนะครับมันจะช่วยได้นะครับจะทำให้เพลงราบรื่นขึ้นนะครับครับยอดเยี่ยมมากครับซานิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดี
ซานิ V หก โชคดีครับ